สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับผู้ที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผลออกมาว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมตัวอย่างหลาย ๆ ตัวอย่างออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวอย่างนั้นจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับผม เมื่อเข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วนะครับ ปรากฏว่าผลการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับสำหรับท่านใดที่ขึ้นข้อความสีเขียว และมีข้อความระบุว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ หลังจากนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็ให้รอการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ซึ่งจะประกาศผลในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับ ที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วขึ้นข้อความสีแดงแจ้งเตือนว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับสำหรับตัวอย่างแรกนะครับ ขึ้นมาบอกว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครอง พบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ผลการลงทะเบียนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ท่านยังไม่ต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลใดๆนะครับผม โดยที่หน้าเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ได้มีการชี้แจงกรณีแนวทางการแก้ไขสำหรับเคสนี้ไว้นะครับว่ากรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนเสียชีวิต และมีใบมรณบัตรของคู่สมรสแล้วนั้น ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบผลการลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะครับที่คู่สมรสเสียชีวิตนะครับ ก็ไม่ต้องดำเนินการแก้ไขใดๆนะครับ ให้รอตรวจสอบผลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ และตัวอย่างถัดมานะครับ ผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เช่นกันนะครับ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้วนะครับ พบว่าผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตร และข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกรายนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ขึ้นข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมสิ่งที่จะต้องดำเนินการนะครับผมนั่นก็คือจะต้องเตรียมเอกสารต่างๆของบุตรของท่านไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าสำเนาสูจิบัตรของบุตร แล้วก็ให้บุตรนะครับลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยนะครับผมโดยบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปี แต่ไม่สามารถเขียนตัวหนังสือได้นะครับ ก็ให้ผู้ลงทะเบียนสามารถลงลายมือชื่อแทนได้นะครับผมเมื่อเอกสารต่างๆเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ให้ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนที่เราได้ยื่นเอกสารไว้นะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ยื่นเอกสารผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถไปติดต่อที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับ แล้วก็นำเอกสารต่างๆนะครับ ไปยื่นเพื่อขอแก้ไขที่หน่วยรับลงทะเบียนได้เลยนะครับ และตัวอย่างต่อมานะครับ เมื่อตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับ ปรากฏว่าสถานะแจ้งว่าอยู่ระหว่างดำเนินการโดยหน่วยลงทะเบียนนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับผมก็ให้รอขึ้นข้อความสีเขียวก่อนนะครับ โดยข้อความสีเขียวจะขึ้นมาแจ้งเตือนประมาณนี้นะครับ กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนะครับผม เมื่อสถานะของเราขึ้นข้อความแบบนี้และเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เราจึงจะสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้นะครับผม ยังไงก็ให้รอสถานะเปลี่ยนเป็นข้อความสีเขียวแบบนี้ก่อนนะครับ และตัวอย่างต่อมานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีสถานะขึ้นข้อความ ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีสถานะแบบนี้นะครับ หมายความว่าท่านได้เลือกลงทะเบียนแบบมีครอบครัวนะครับคำว่ามีครอบครัวก็คือ มีคู่สมรสนะครับ หรือว่ามีบุตรนะครับ ท่านจะต้องพิมพ์เอกสารออกมาจากทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับผม โดยวิธีการพิมพ์เอกสารออกมานะครับ เมื่อท่านมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้ท่านเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็ให้ท่านมาสังเกตที่ข้อความตรงนี้นะครับ ที่เขียนคำว่าพิมพ์เอกสารนะครับ ก็ให้ท่านทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ปริ้นเอกสารออกมานะครับ แล้วก็ทำการเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำเอกสารทั้งหมดนะครับผมไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ และหลังจากที่เราได้ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปตรวจสอบการประกาศผลการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีสถานะแจ้งเตือนว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะครับผมท่านจะต้องดำเนินการลงทะเบียนใหม่นะครับผม โดยสามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับผม หรือถ้าหากต้องการจะไปลงทะเบียนผ่านการยื่นแบบฟอร์มกระดาษก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มกระดาษออกมาจากทางเว็บไซต์ แล้วก็นำมากรอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปขอแบบฟอร์มกระดาษที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ได้เช่นกันนะครับ ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็แนบเอกสารทั้งหมดนะครับ ยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ได้เช่นกันนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ผลการตรวจสอบการลงทะเบียนแล้วพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผม นอกเหนือจากกรณีที่คู่สมรสเสียชีวิตแล้วระบบยังขึ้นคำว่ามีคู่สมรสอยู่นะครับสำหรับเคสนั้นนะครับผมก็ให้รอตรวจสอบผลการลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ แต่ในกรณีอื่นๆนะครับที่มีผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ จะต้องดำเนินการขอแก้ไขข้อมูลด้วยตัวเองที่หน่วยรับลงทะเบียนที่เราได้ไปยื่นเอกสารไว้นะครับ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ และผลปรากฏว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ท่านสามารถไปติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับ เพื่อขอแก้ไขข้อมูลนะครับผม และหลังจากที่เราได้ยื่นขอแก้ไขข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนอีกครั้งในทุกๆวันศุกร์นะครับผม ซึ่งจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน วันที่ เจ็ด ตุลาคม วันที่ สิบสี่ ตุลาคม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับผม คลิปนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ